สวัสดีครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy นะครับ วันนี้เราจะพามาเล่นด่านที่ แปดสิบหกถึงเก้าสิบ กันนะครับ มาราธอนกันอีกแล้ว เดี๋ยวนะครับหาก่อน แปดสิบหกถึงเก้าสิบ ย้อนกลับมาเล่นคลิปแรกๆให้ท่านผู้ชมมือใหม่ได้ดูกันนะครับ แปดสิบหก เจอแล้ว จัดไป คลิปละห้าด่านนะครับ ย้อนดูกันได้นะครับ ตั้งแต่ ด่านแรกเลยนะครับ คลิปแรกถึงคลิปด่านแรกถึงด่านที่สามสิบเนี่ย เราจัดให้หนึ่งคลิปรวดเลยนะครับ แล้วต่อจากนั้นเราจะเป็นคลิปละห้าด่านห้าด่านห้าด่านนะครับ เริ่มกันนะครับ ด่านที่แปดสิบหก
ดีงาม
ต้องการเจ็ดบล็อกใส มีตัวกระดึบกระดึบมาด้วยนะครับ ด่านนี้
สุดยอด
อือหือกระดึบกระดึบมันต้องเอาระเบิดไปจับ
ดีงาม
อือหือ
เลิศอ่ะ ดีงาม
มาอีกลูกหนึ่งครับ กงจักรหลากสี อือหือ
เหลือเชื่อ
เหลือเชื่อนะครับ อือหือ
เหลือเชื่อ
ผ่านด่านไปแล้วนะครับ ดูว่าได้สามดาวไหมเรียบร้อย
เลิศอ่ะ
ด่านที่แปดสิบหกนะครับ ยาวไปมาดูด่านที่แปดสิบเจ็ดกันต่อเลยนะครับ ยาวๆไปครับ ด่านนี้สิบสามบล็อกทึบกับหกบล็อกใส่ที่ต้องการให้มายี่สิบโมงนะครับ หกบล็อกใส่อยู่ด้านล่างกับสิบเจ็ดเอ้ยกับสิบสามบล็อกทึบที่รายล้อมอยู่ จัดก่อนครับไอเทมจรวดทำไมแคนดี้ที่ติดกับบล็อกทึบนะครับ กระแทกลงไป อือหือ อือหือ
เลิศอ่ะ
มันเริ่มคืบคลานเข้ามานะครับไอตัวกระดึบกระดึบนี่ ไอเทมปลาตรงมา กระแทกมันลงไปนะครับ บล็อกใส่ได้ครบแล้ว ตอนนี้เหลือแค่บล็อกทึบ เรียบร้อย ด่านที่แปดสิบเจ็ดไม่ยากเลยเห็นไหมครับ สนุกดี
ดีงาม เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
สองดาวครับ มาดูด่านที่แปดสิบแปดกันต่อ
เลิศอ่ะ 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 เลิศอ่ะ
โอ้โห อันนี้มูฟเพลินไปหน่อยนะครับ ดูไม่ผ่านเลย ขอโทษนะครับ คิดอะไรเพลินๆไปหน่อยด่านนี้ยาวไปหน่อยอีกทีหนึ่งครับ ด่านที่แปดสิบแปด ด่านนี้ต้องการสี่บล็อก เอ้ยไม่ใช่ สี่ลูกกลิ้งสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งหน้าจอเราเห็นแค่สอง เราต้องทำลาย candy ออกให้มากๆ ลูกกลิ้งสีน้ำตาลจะค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มต้นทำลาย candy ที่ติด ที่มีไม้กั้นก่อนนะ มีกระดึบกระดึบอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ ต้องระวัง มาลุ้น ไอเทมกงจักรหลากสีกันครับ โอ้โห ไม่ได้ ได้เป็นจรวดมาแทน โอ้โห กระดึบกระดึบมันทำงานจะเต็มข้างล่างแล้วนะครับ ว้าว โอ้โห มันขึ้นมาแน่นะครับ ไอตัวกระดึบนี่ เรายังทำอะไรไม่ได้เลย มันมาแล้ว มันเริ่มขึ้นมาแล้ว มันเริ่มขึ้นมาแล้ว ไอตัวกระดึบกระดึบ อืม ไม่มีตัวให้มูฟเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เหมือนจะง่ายนะครับด่านนี้ อืม เริ่มเจาะมาทำลายกระดึบ เริ่มเจาะมาทำลายกระดึบ จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไหม ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์เราจะผ่านด่านนี้ไปไม่ได้นะครับเนี่ยดูแล้ว โอ้ย มันจะกลืนกินกงจักรหลากสีของเราแล้วนะครับ ทำไงดี ไม่มีทางเลือกนะครับ จะรวดมา จะ จะรวดมา ไม่มีทางเลือกเลย
ดีงาม
ด่านที่แปดสิบแปดนี่โหดมากนะครับ ยาวไปเลย กระดึบมีสองอันเราต้องรีบทำลายมันตั้งแต่เริ่มแรกให้ได้นะครับ ตัวกระดึบนี่ ถ้าขืนปล่อยไม่นานมันจะลามปามไปใหญ่แบบนี้นะครับ สุดยอด
เรียบร้อยนะครับด่านที่แปดสิบแปดโอ้ย เล่นไปถึงสามรอบแล้วนะครับด่านที่แปดสิบแปดนี่จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะครับ อยู่ที่จังหวะ
มาครับ ยาวไปด่านที่แปดสิบเก้ามีทั้งแบบผ่านและไม่ผ่านให้ดูกันไปเลยนะครับ รอบละห้าด่านต้องผ่านให้ได้โอ้ยลืมมองกงจักรหลากสีเมื่อกี้ พลาดไปแล้ว
ลงจากหลักสี่มาครับ ระเบิดมาครับ เอามาคู่ของจากหลักสี่ครับ โอ้โห โอ้โห วางระเบิดไม่ทั่วฟ้า
เหลือเชื่อ สุดๆไปเลยอะ
กงจักรหลักสี่มาอีกรอบครับ ไอเทมปลาน้อย ปลาน้อย
สุดยอด
ผ่านไปแล้วนะครับด่านที่แปดสิบเก้า มาต่อกันครับ ด่านที่เก้าสิบนะครับ ด่านสุดท้ายของคลิปนี้ ด่านนี้ต้องการเจ็ดบล็อกใสนะครับ ยาวไป
เลิศอ่ะ ดีงาม
ไอเทมปลาน้อย
เลิศอ่ะ
กงจักรหลักสี
ดีงาม
จรวด
ดีงาม
สีน้ำเงินจัดเลยนะครับ จรวด จรวด จรวด
ดีงาม
จรวด
ดีงาม
จรวด
สุดๆไปเลยอะ
จรวด
จรวด
ดีงาม
อ้าว จรวดถูกกลืนกินไปแล้วนะครับจรวดเรา
ดีงาม
โอ้โหมันก็แดกจรวดกูไปแล้วฮะ
เลิศอ่ะ
โอ้โหหมูหมดยังไม่ผ่านนะครับด่านนี้ เริ่มยากขึ้นมาเรื่อยๆอีกแล้วเห็นไหมครับมาดูกันอีกรอบนะครับด่านที่เก้าสิบห้าเอ้ยด่านที่เก้าสิบนะครับรอบที่สอง คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเล่นให้ดูทั้งแบบผ่านและไม่ผ่านกันไปเลยนะครับ
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
จะรวดอีกรอบนึง
เลิศอ่ะ สุดยอด ดีงาม สุดยอด เลิศอ่ะ สุดยอด สุดๆไปเลยอ่ะ สุดยอด
ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
เลิศอ่ะ
โอ้ยตาจะหลับแล้วครับง่วง